คำถามที่สิบเอ็ดครั้งที่หกสิบหกตอบปัญหาคุณทรายถึงข้อที่แปดให้ตัดวัฏสงสารขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะที่ต้องการพ้นทุกข์จากวัฏสงสารรับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าให้ได้ในชาตินี้ทุกๆคน เอาต่อแล้วกัน นะ คราวที่แล้วพูดถึง เจ็ดหัวข้อที่เป็นสภาพเอื้อ ให้เราเอื้อ เอื้อให้เรามีสภาวะที่ เกื้อหนุนให้เรามี จิตที่มั่นคง ถึงข้อสี่บุคคล นะ ต้องคบคนประเภทเดียวกัน นะ พระยะโสดาบันมีญาณเจ็ดพระโสดาบันเนี่ย แม่อาตมาจะพูดซะเลยดีไหมฮะ มันก็จะยาวอีก ญาณเจ็ดพระโสดาบันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่า รู้ว่า สมณะนอกธรรมวินัยนี้ไม่มีหมายความว่า คนที่ผิดไปจากเราเนี่ย บรรลุธรรมไม่ได้ เธอจะรู้เลย เธอจะรู้เลย อาตมาคบคนเนี่ยอาตมาฟังธรรมเนี่ยอาตมาดูหนังสือเนี่ย อาตมาอ่านดูดูแล้ว อาตมายกมือสโมดละ พลิกพลิกพลิกไปเสียเวลา ฟังฟังก็พูดมันได้เรื่อง มันไม่เสียเวลาเราไง เราก็ต้องหาทางออกที่ดี นะ บุคคลต่อไปข้อห้าคือโภชนะ โภชนะคืออาหาร บริโภคนอกบริโภคใน ข้าวผ้ายาบ้าน อาหารที่กิน มันต้องไม่มีโทษกับเรานะ ถ้าเราเธอเอาลองดูถ้าเธอกินหวานมากไปไหมมากๆเดี๋ยวเธอก็จะหลับแล้ว เดี๋ยวเป็นเบาหวานแล้ว นะ ก็จะผ่านเรื่องอาหารแล้ว ให้เข้าใจ อืมต่อไปก็หกอิริยาบถ อิริยาบถ จะยืน จะเดินจะนั่งจะนอน มันก็ต้องเลือกสถานที่อะ ทำยังไงจะยืนจะเดิน ต้องเดินให้ได้อย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง จะยืนจะยืนยังไง ท่าที่ทำให้เราได้แข็งแรง นะ ต้องตากแดดไปในตัว นะเอาวิตามินดีเข้าไป อืมอิริยาบถจะนอน จะนอนไงเธอสังเกตถ้านอนที่นุ่มๆนะเดี๋ยวปวดหลังปวดเอว มันสบายเกิน เดี๋ยวนอนน้ำโอ้นิ่มๆอากาศเย็นๆเดี๋ยวคิดถึงกราบแล้ว <laughs> ต้องนอนพื้นเรียบๆเนี่ย มันจะสุขภาพดี แต่พอแก่ตัวมันจะเป็นรอยนะ พอหนังมันเหี่ยวแล้ว มันต้องรีบเร่งยิ่งอายุมากต้องรีบเร่งปฏิบัติ สงสัยอะไรถาม อาตมายังมีชีวิตอยู่ ถามได้ ถ้าอยู่ที่นี่ก็เธอถามมันก็ตอบ แต่เธอไม่อยู่ ก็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 ช่วยไม่ได้ เธอก็หาทางถามเอา แล้วเมื่อไหร่แต่มาจะตอบไม่รู้ แล้วแต่มาตอบนี่ตอบยาวนะ ดูคนถามคุณทรายอ่ะ ถามว่าไอ้แฟนนอกใจทำไงถึงนอกใจ สอนให้ออกวัฏฏะยิ่งสอนเด็กรุ่นรุ่นใหม่ทำไมมันอยากจะออก แค่นี้แต่มาตอบกี่ตอนแล้วเนี่ย จนคนฟังจะตรัสรู้แล้วเนี่ย เธอจำคำไว้อย่างหนึ่ง สัตบุรุษหรือพระอรหันต์เนี่ย จะพูดจะคิดจะทำอะไรก็เพื่อไปนิพพานอย่างเดียว อาตมาไม่ได้คุยตัวเองอะอาตมาก็ยังไม่ถึงนิพพานนะ อาตมาก็มีอาตมาระดับหนึ่งอะเธอสังเกตดูแล้วกัน อาตมาไม่ได้บอกเธอเป็นสัตบุรุษนะเธอเอาคุณสมบัติของสัตบุรุษมาตรวจเช็คดู อาตมาบกพร่องข้อไหนเช็คดู ถ้าบกพร่องข้อไหนช่วยบอกด้วย นะอาตมาผิดไปจากตรงไหน เธอฟังเปิดหลายครั้งแล้วสองครั้งสามครั้งแล้วเธอดูฟังเอาให้ได้แล้วเช็คอาตมาดูสิ แต่อย่างว่า เธอต้องมาเช็คใกล้ๆนะ ไม่ต้องใกล้ถึงเข่าชิดกันนะ คือใกล้แค่เพียงแต่ว่าเออพูดรู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวใกล้มันกระแสะก็ไม่ใกล้ มันบอกแม่น เข้าใจนะ เขาใกล้สัตบุรุษ ใกล้แค่เพียงได้พูดได้คุยกัน ไม่ใกล้ใกล้เข่าชิดหรือกระแสะไม่ใช่ไอ้นั้นมันบอกแม่น นะ แล้วก็ ต้องใช้เวลานาน เขาจะมีปัญญาหรือไม่พระเจ้าบอกว่า ต้องใช้เวลานาน เขาจะมีศีลเขาจะมีปัญญา เขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เธอจะต้อง ใช้เวลานานและใกล้ชิดท่าน นะสนทนากับท่านที่รู้ว่าท่านมีปัญญาหรือเปล่า และตัวเธอเองเธอก็ต้องมีปัญญา ถ้าเธอไม่มีปัญญา มีปัญญาแค่เออเห็นอสัตบุรุษเป็นเป็นสัตบุรุษ แค่นั้นก็จบแล้ว ถ้าเธอเป็นลักษณะอสัตบุรุษ เธอมาพบอสัตบุรุษ เธอก็บอกสัตบุรุษเนี่ยคืออสัตบุรุษ เห็นไหม เพราะอสัตบุรุษจะไม่รู้สัตบุรุษ อสัตบุรุษจะไม่รู้อสัตบุรุษด้วยกัน กลับเห็นว่าอสัตบุรุษเป็นสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษรู้ คนนี้อสัตบุรุษ คนนี้ไม่ใช่บัณฑิต คนนี้พาผิดทางแล้ว เพราะอะไร เพราะท่านเคยมีเคยเป็นมาก่อนท่านจึงรู้ไง นะ ต่อไปข้อเจ็ดอุตุ อุตุคือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อม มันร้อนไปไหม โอ้ยร้อนมากไปก็ไม่ไหว หนาวไปก็ไม่ไหว เย็นเกินไปก็ เนี่ยเย็นเกินไป ยิ่งคนแก่แล้วเนี่ย ความร้อนมันมันไออุ่นมันไม่มีแล้ว มันชักจะน้อยแล้ว มันจะหมดไฟ พอหมดไฟก็เจ็บเจ็บอะไรแดใกล้ ใกล้ที่จะ ลงลงดินแล้ว เพราะฉะนั้นอุตุคือสภาพแวดล้อม อุณหภูมิจะต้องพอเหมาะ ที่จะเธอที่จะบำเพ็ญเพียร เธอจะมีปัญญาได้ เจ็ดสตักเจ็ดข้อเนี่ยเป็นสภาพเกื้อหนุน ให้เธอมีสมาธิมั่นคงถ้าต่อไปจะเริ่ม เธอตั้งใจฟังดีๆ อเนชาสปายะสูตรว่าด้วยปฏิปทาอันเป็นสัปปายะแก่อเนชาสมาบัติ หมายถึงว่า ข้อปฏิปทาข้อประพฤติปฏิบัติ ที่จะเอื้ออำนวยให้เธอมีสมาบัติแปด ข้อหกสิบหกพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ ข้อหกสิบหกหน้าเจ็ดสิบสอง เนี่ยอธิบายเรื่องกาม ซึ่งอเนชาสมาบัติแปดก็พูดถึงโทษของกาม เบื้องต้นนิดหน่อยฟังดู พุทธเจ้าก็สอนภิกษุ ให้พิจารณาว่ากามมันไม่เที่ยง เป็นของว่างเปล่า มันเป็นเท็จเธอพิจารณาแต่ละข้อไปนะ มีความเลือนหายไป เป็นธรรมดา ลักษณะของกามนี้ เป็นความล่อลวง เป็นที่บ่นถึงของคนพาล เป็นความล่อลวงคืออะไร มันไม่จริงกับเธอหรอก เมื่อก่อนก็รักเสมอ ขาดเธอไม่ได้ เดี๋ยวนี้ขาดเธอได้แหละ เอาเป็นสาวรู้ดี ไปไหนก็เธอจะเอาอะไรซื้อให้หมดแหละ พอได้แล้วซื้ออะไรมึงซื้อเองดิ แต่มันเจอ บางกะปิอะ ข้ามถนน พอสาวหน่อยแม่จูงมือนะ จูงมือข้ามถนน กลัว กลัวสาวเขาจะรถเฉียว พอแก่ตัว ต่างคนต่างเดิน <coughs> ซื้อของด้วยก่อนนะ ถือให้ มีอะไรซื้อ ถือให้ ถือให้ ถือเองสิ ซื้อเองกับถือเอง <laughs> มันล่อลวงกันไป มันไม่เที่ยง เท็จ เป็นที่บ่นถึงของคนพาล คน คนพาลคือคนที่ยังมีภาระ คนที่มีภาระกับตัวเอง คนพาล คนพาลเนี่ยจะมีภาระกับตัวเองเสมอ เดี๋ยวอย่างนั้น เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างงู้น คนไม่พาลเนี่ยเขาไม่ ไม่ ไม่เรื่องมากอะ ว่างั้นเถอะ เด็ก เด็กน้อยอะ เรื่องมาก ให้ได้อย่างใจ สารพัดนะ เธอดูแล้วกัน เป็นที่บ่นถึงของคนพาล คนพาลคือคนที่ ทำตัวเองให้มีภาระ เป็นคนพาลเสมอ ลักษณะคนพาล เดี๋ยวติดไอ้นู่น เดี๋ยวติดไอ้นี่ เดี๋ยวไอ้งู้น เดี๋ยวไอ้นี่ เธอคบเพื่อนเถอะ เพื่อนคนไหนที่เรื่องมากเนี่ย คนนี้พนคนพาล นะ กามที่มีในภพนี้ กามคืออะไร สิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ชวนให้รักใช้ใคร่พาใจ ให้ขนาดหลงไหลในภพนี้ ภพนี้คือเดี๋ยวนี้ ชาตินี้เดี๋ยวนี้ อะไรล่ะ ที่เธออยากได้เนี้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวภพเดี๋ยวนี้ ชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ ชาติหน้าคือเธอเลิกติดเธอเข้าถึงชาติหน้าแล้ว เธอก็สัมปรายภพแล้ว เห็นไหม ชาตินี้คือเดี๋ยวนี้ ชาติหน้าคือเธอหลุดพ้น พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ชาตินี้ชาติหน้า ไม่ใช่ชาติหน้าขึ้นสวรรค์ เธอจะขึ้นสวรรค์ลงนรก พิสูจน์ได้ชาตินี้ เธอเธอทุกข์ เธอลงนรกชาตินี้แล้ว เธอหมดทุกข์ เธอขึ้นสวรรค์แล้ว เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องไปตายก็ขึ้นสวรรค์ เธอทำบุญ เธอจะมีความสุข ชาติหน้าเขาบอกจะได้ขึ้นสวรรค์ เอาเงินไปถวายห้าหมื่นแสนหนึ่งล้านหนึ่ง หลังตายนะ เธอจะขึ้นสวรรค์ แต่ตายไปแล้วเธอจะรู้ได้ไงเธอขึ้นสวรรค์ เธอเลิกสิ่งที่เธอติดเธอยึดเธอผูกพันเดี๋ยวนี้เธอทุกข์เพราะเธอไปติด เธอไปชอบแล้วมันไม่ยังชอบ ไปยึดทิฏฐิความเห็นที่มันฟุ้งซ่าน ไปผูกพันสิ่งที่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันนะเธอทุกข์ชาตินี้เธอก็ทำบุญ ทำบุญโดยไงเลิกติดเลิกยึดเลิกผูกพันเธอก็บุญเธอขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้ พิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ เห็นไหม ไม่ต้องไปตายแล้วถึงจะขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้เลย ถ้าเธอเลิกติดยึดผูกพันได้ และกามในภพหน้า ไอ้กามในภพหน้าคือภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของเรา ข้างหน้า เธออยากจะไปนู่น อยากจะไปนี่เธอเธอคิดถึงตัวเธอสิ เวลาเธอจะไปนู่นไปนี่เธอคิดเลยเออเดี๋ยวฉันต้องไปตรงนู้นนะฉันต้องไปซื้อไอ้นู่นนะเดี๋ยวต้องซื้อไอ้นี่เดี๋ยวไม่ลืมเดี๋ยวจดไว้ก่อน กูจะไปซื้ออะไร เนี่ยเป็นภาระเธอที่เธอทำจดจดจดเดี๋ยวมันลืม เนี่ยไอ้สิ่งนั้นคือ ภพหน้า กามในภพหน้า เดี๋ยวอยากกินขนมปัง ขนมปังไอ้ <coughs> จิ้มนม นะ เฮ้ย เดี๋ยวอยากกินขนมปังเดี๋ยวไปตลาดไปซื้อขนมปัง นิ่มๆนะ แล้วก็ มีนมข้นหวานจิ้ม จุยจุย ในกามในภพหน้า เห็นไหม เธอไปสู่ได้ทันทีเลย กามสัญญา สัญญาที่จำได้หมายรู้ มันก็อันเดียวกันนี่แหละกามสัญญา สัญญาแปลกำหนดหมายจำได้หมายรู้ ที่มีในภพนี้ในภพหน้าสัญญาของเธอ เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้ ไอ้ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปเอา เนี่ย กามในภพหน้าสัญญาในภพนี้สัญญาในภพหน้า ละเอียดไหม ละเอียดจนบางทีเธอไม่อยากฟังแล้ว เธอฟังอันนี้อ่านในพระไตรปิฎกนะเดี๋ยวเธอจะต่อต่อไป ในพระไตรปิฎกจะพลิกอีกทีนะเธอจะงงอีก ตามดีๆเดินตามมามามาเดินมา เดินมาตามดีๆใจเย็น ฟังหลายครั้ง พุทธเจ้าบอกไอ้ทั้งหมดเนี้ย ต่างกันเป็นบ่วงแห่งมาร เป็นวิสัยแห่งมาร เป็นเหยื่อแห่งมาร เป็นที่โคจรของมาร กามมีเนี่ยมันมีบาปเนี่ย กามมันมีบาปอกุศลธรรมสามข้ออยู่ในนั้น มันจะมีสามตัวติดถ้าเธอมีกาม มันจะมีสามตัวอยู่กับเธอ คือหนึ่งอภิชาวิสมาโลภะเพ่งเล็งกล้าละโมบให้สมใจตน ก็คือราคะ อยากได้มากๆ อยากให้สมใจตน นะ สองพยาบาท ความไม่พอใจ ถ้าเธอสมใจเธอก็ดีไป เธอไม่สมใจ เธอไม่พอใจแล้ว มันมันอยู่ในกามเธอนี่แหละ เพราะเพราะเพราะมารมันคล้องบ่วงให้เธอแล้ว เธอก็ติดแอก มันเอาบ่วงคล้องแล้วมาร มารไม่ใช่ตัวตนนะ มารคือจิตของเธอ สารลัมพะแข่งดี อ่ะดูสิลิซ่าเขาโอ้โหเขาดังระดับนั้นเขายังมี มีไอ้ไอ้ไอ้ดารา คือจะผิวดำมันชื่ออะไรไม่ต้องไปสนใจหรอก เขาบอกโอ้มันก็ไอ้ไอ้ตุ๊ด ไอ้ไอ้ไอ้ลิซ่ามันคือไอ้ตุ๊ดของไทย มีลูกกระเดือกด้วย เห็นไหม มันมีจิตริษยา เนี่ยเธอไปดูหลายคนแต่ลิซ่าเขาฟังฟังคนอธิบายเยอะลิซ่าเป็นคนสงบ ไม่อึดอัดไม่โกรธใครถูกดูถูกไงก็ ใจ ใจเย็นบอกสอนเขาด้วยความสงบ นะ จึงจึงเป็นที่น่ารักของคนก็เลยชื่นชอบ นะ เห็นว่าทำปีกว่าได้ตั้งเป็น พันพันล้านดอลลาร์แล้วนะบริษัทของเขาอ่ะ ขนาดทุโมทนา คนบุรีรัมย์ อาตมาคนบุรีรัมย์นะ จะบอกให้ ภาษาอีสานก็พูดได้ แซ่บ แซ่บอีหลีเฮ็ดหยัง เอาจริงๆพ่อพ่อเป็นคนทะเมนชัยบุรีรัมย์มาแหละ นะ แต่แม่เป็นคนทาง ทาง ทางจันทร์ ไปไหนมาฮิ อย่านั่งหญ้าบนทับหญ้านะระวังมันจะคันฮิ เห็นไหม เนี่ยนะทะลึ่งนิดหน่อย แก้เหงา จะมีสาลัมพะอยู่นั้นคือแข็งดี แข่งดีคืออะไร เออมันจะใหญ่ขนาดมานะอัตตานั่นแหละ จะเก่งขนาดไหนมันจะสวยขนาดไหน กูแน่กว่ากูสวยกว่ากูเก่งกว่า มันจะอยู่ในนั้นน่ะ เพราะกามเป็นต้นเขา กามพวกนี้ จะก่ออันตรายให้แก่ ตัวเธอที่ประพฤติตนจะเป็นอริยะ ฟังลำหลายหลายครั้งตรงนี้หลายหลายครั้ง เนี่ยอริยสาวกพิจารณาตามเนี้ยซ้ำอีกที ซ้ำอีกที พระเจ้าบอกว่าเธอจะต้องเจริญไพบูลย์เป็นมหาคตะ เธอต้องเจริญ เป็นมหาคตะก็คือเจริญโดยใช้อิทธิบาทสี่ เท่าถึงความเป็นใหญ่อธิษฐานจิตอธิแปลว่ายิ่งฐานคือฐานะของเราเธอต้องตั้งจิต ตั้งใจ ครอบงำโลก ครอบงำความไม่เที่ยงโลกคือความไม่เที่ยงอะไรไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เกิดผัสสะหก เวทนาหก ไม่เที่ยง ครอบงำมันได้ได้ ก็บอกแล้วว่า ภิกษุณีวชิราบอก โลกนี้มีทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไร แต่เธอเห็นทุกข์เป็นสุขไง เธอก็ดิ้นอยู่นั่นแหละ ถ้าเราอยู่ด้วยมหากตะอันไพบูลย์เป็นมหากตะอธิใจครอบงำโลกอยู่ บาปอกุศลสามอย่างคืออภิชฌาวิสมาโลภะ มันก็คือ ราคะโทสะโมหะนั่นแหละ พยาบาท แล้วก็ สารัมภะคือแข็งดี นะก็จะไม่มี จะไม่สามารถครอบงำเราได้ เพราะอะไรเพราะเราได้ปฏิบัติอย่างนี้มากด้วยปฏิปทาอย่างนี้จิตของเธอย่อมผ่องใสในอายตนะ ผ่องใสในอายตนะไง ถ้าเธอเจริญเนี่ยจิตเธอผ่องใสเพราะตาหูจมูกในอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเธอเนี่ย เธอก็ไม่ต้องไปทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจเพราะกระทบรูปรสกลิ่นสัมผัสเข้า เธอก็จะผ่องใสในอายตนะ อายตนะคือเชื่อมต่อไปยังทวารนั่นนะ พอพอเห็นปุ๊บเชื่อมไปเธอรู้แล้ว ก็ <laughs> ยิ้ม มันธรรมดา มันธรรมดา คนคนอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ ถ้าเขาไม่อย่างนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง เธอเข้าใจเขาเข้าใจคนทุกคนเข้าใจคนรอบด้าน มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เธอก็วางใจ นะ เธอก็ย่อมเข้าถึงอาเนญชาสมาบัติ หรือน้อมใจในปัญญาในปัจจุบัน เป็นไปได้ที่ ในพระไตรปิฎกเขาบอกหลังตายแล้ววิญญาณก็เป็นไปในภพนี้ พึงเป็นวิญญาณเข้าถึงสภาวะ ความ ไม่หวั่นไหว นี่คือปฏิปทาที่เป็นสัพยะแก่เนญชาสมาบัติประการที่หนึ่ง มันคืออะไร หลังจากการตายหมายความว่าไง หมายความว่าเธอ <coughs> เธอมีตาไปกระทบรูปแล้วเธอชอบไอ้นี้ พอนี้ตายไปแล้วนะไปกระทบอื่นอีกเธอก็ไม่หวั่นไหว คือไอ้จิตที่เธอพ้นไปแต่ละอันนะมันตายมันเคลื่อน มันมรณะไปจากเธอแล้ว เธอก็ไปพบอื่นวิญญาณธาตุรู้ของเธอ ไปอยู่ในภพใหม่ เธอก็ไม่หวั่นไหวอีก เพราะจิตเธอมั่นคงไง จากทวารนอกทวารใน ไม่รู้เข้าใจเปล่าไม่รู้นะ เข้าใจนะ อ่ะอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ